ครับ ตอนนี้ถึงช่วงเวลาแห่งเคลียร์ขี้โคลนเล่น
ได้คันนั้นอีกคันหนึ่ง
โอ้โหเขาบอกว่า
แล้ววันนี้ไงครับสภาพรถเป็นไงครับเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้ว ดูถนนหนทางครับเส้นทางครับเส้นทางเดี๋ยวเราจะ ขึ้นรถไปดูกันนะครับ
ทางก็ไม่โหดเท่าไหร่
ไม่ถึงกับขี้เหร่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่โหดเท่าไหร่แต่ก็น่าดูเหมือนกันครับ
ไม่โหดเท่าไหร่ครับวันนี้ฝนไม่ตกผมเพิ่งตกไปแล้ว
อ๋อ พอตกไปแล้ว
ตกไปแล้ว น่าจะ ได้อยู่
ไปแล้วเราลองขึ้นเดี๋ยวไป
เดี๋ยวเราไปขึ้นเขากันดีกว่า
ลองของอันนี้มาลองของครับ
ไปครับ เดี๋ยวเรา
ไหวไม่ไหวอยู่ที่ใจครับไม่ใช่ที่ล้อ
มาให้เขาโค้งขวาไปดิมาได้มาได้ ไม่ไปดิ ขวาไว้ไกลหักขวาไว้
โอ้โห
มันจะนี่ไง
มันสไลด์ แล้วรอลากเลยครับรอลาก รองเท้าไม่มีดอก
แล้วไหลมา หักซ้ายไว้ซ้ายไว้
เจอกันครับ
เจอได้ไงเจอหินนี่แหละ
สายเดิน สายเดิน
มาเว้ย อะไรตามเลยหงายเลย เดี๋ยวพี่ฟุยเดี๋ยวประธานฟุยกิ้งตกรถแล้วเว้ย
ไปแล้วไปช่วยดันดันดัน
อันนี้ลง
ถ้าไม่มีไม้กระเท้านะ
โอเคครับผมครับ
ครับผมครับ
เหมือนแทงตรงไปนู้นเลยอ่ะ ตรงไปเลยตรงไปก่อน
เออ ครับ ครับเลย ครับ ครับ
ฮะ
เฮ้ย
ฮะมือกูหนีบ มึงไม่บังกูเล
ฟังอยู่
ย แรงหนีบมือกู เอาใจเย็นเพื่อนกันชนเพื่อนกันชนเก็บไว้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เนี่ยโค้งนี่แหละมั้ง
แล้วใครจะมาขุดดินให้มันเรียบ
อ๋อมันมีคนแสดงว่าคนมาขุดเบาเบาเบา
ไอ้อุ้มบอกแหมพี่นี่ก็ไม่ใช่ย่อยกันนะว่า
แต่ขับสองไม่ขึ้นมา ไหนฟอร์ด100 ล้านวิววะ